อ๋อสวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมสอแสบสลักหักนะครับวันนี้พามาชมเจ้าบูมยาวอีกแล้วนะครับ ย้อนแสงหน่อย วันนี้เอาเครื่องดื่มมาฝากครับ มาฝากโชเฟอร์ครับ เห็นหรือเปล่าเนาะ แกยังไม่หันมานะครับ เดี๋ยวด้วย นี่ครับ อ้าวเลอะเปล่า เลอะแน่นอนครับ ตรงนี้นะ ครับ ครับ ให้แกไปแล้วนะครับ <laughs> การส่ง ครับผม <laughs> ขอถ่ายวิดีโอลงลง YouTube หน่อยนะครับ ครับ ไปทันแล้วถ่ายพลอยอ่อนแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวโอกาสมาหาปลาพร้อมนะครับ เช้าเจอกบไปตัวหนึ่งหลุดไปนะครับ มาแก้มือใหม่ครับตอนนี้ ย้อนแสงหน่อย วันนี้มาแก้มือ จะเอาปลาให้ได้นะครับ ปลาเยอะเหลือเกิน นี่ครับนี่ครับ คันเขียวไม่รู้ว่าย้ายหรือยังนะครับ มันต้องข้ามลอดคลองเอ้ยลอดลอดสะพานนะครับ หรือว่าอาจจะพอแค่นั้น รอคันนี้ไป ไปบรรจบฝั่งนู้น อ๋อ มันย้อนแสงนะครับเดี๋ยวรอตอนบ่ายเนาะเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้มันย้อนแสงมาก มองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวไปหาแนวใหม่ก่อน ฝั่งนี้พอมองได้นะครับ นี่ครับ เมื่อก่อนก็ขับ รุ่นนี้นะครับแต่ บูมยาวเหมือนกันนะครับแต่มันเป็น แคทเหมือนกันแต่มันเป็นตัวเก่านะครับแต่ตัวนี้เป็นตัว บี นะครับ มันเป็นเวอร์เวอร์ชันวันเนาะ สามสองศูนย์เหมือนกันนะครับบูมยาวสิบแปดเมตร น่าจะเท่าเท่ากันนะ อันนี้ถ้าไม่สิบแปดก็สิบหกเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องซอแสบสลักหักด้วยนะครับสวัสดีครับ